สวัสดีครับ และนี่คือขอไปที อี พี สาม นะครับผมกับวันนี้เนี่ยคือวันที่เรียกว่าพิเศษมากๆนะครับผมเนี่ยเริ่มตีกอล์ฟมาประมาณสักหนึ่งปีครึ่งนิดๆนะครับผมแต่ว่า ออกรอบก็ประมาณสัก ไม่ถึงสิบครั้งมั้งผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามา แข่งกอล์ฟครับทุกคนโอ้เหลือจะเชื่อตีกอล์ฟมาก็นิดเดียวแต่มาแข่งเลย นะครับ ไม่บ้าทำไม่ได้นะเนี่ย เปลืองเงินแท้ๆนะครับ วันนี้เราก็มีแข่งนะครับพอดีเพื่อนชวนมาของรายการชมรมสิงห์นะครับที่ไหนรู้ไหมครับ ราชบุรีโอ้โหจากปทุมขับมาราชบุรีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลสองชั่วโมงนิดๆนะครับผมว่าวันนี้เนี่ย คงจะออกสักอยากต่ำร้อยแต่ว่า ตีธรรมดาตีเองยังไม่ถึงเลยนะครับยังร้อยยี่อยู่เลยนะครับก็ อ่ะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผลงานเราจะเป็นไงบ้างแล้วก็บรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในงานครับ ร้อนมากๆครับวันนี้ร้อนมากๆจริงๆอากาศแบบตายได้ตายอ่ะที่ราชบุรีอ่ะโอ้โหแต่สนามโอเคครับ พอมีต้นไม้อยู่บ้างแต่ก็ ไม่น่าพลาดน่าจะร้อน นี่คือไอ้คนที่พาเรามาแข่งกอล์ฟครั้งนี้นะครับ ล่อซื้อล่อซื้อผมมานะครับราชบุรี
เปิดประสบการณ์
วันนี้คุณหวังว่าคุณจะออกเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินร้อยพอแล้ว
อะไรนะ
ไม่เกินร้อย
นี่พูดเหมือนกูเลยกูก็ว่ากูจะไม่เกินแต่ว่ากูเกินแน่ๆนะวันนี้ บาโทรมาไป เอาไปลุยในสนามด้วยครับเขาเริ่มเรียกแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวันนี้เราจะ enjoy
อืม
แม่งร้อนจัดตอนแรกนึกว่าฝนจะตกแต่กูว่าฝนตกแน่ๆวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับนี่ครับสีหน้าคนจะออกต่ำร้อยนะ <laughs> เราไปดูบรรยากาศสนามกันครับ นี่ป้าหวังว่าจะออกเท่าไหร่ครับเนี่ย มีมีคิดไหมครับสกอร์ในใจวันนี้ บู <laughs> ผมลุ้นเหมือนกันนะป้าป้าอย่ามาแย่งถ้วยบูบี้ผมนะ ตอนนี้เราก็รอเวลา shotgun time ตอนเที่ยงนะครับผมเราเป็นก๊วนสองที่หลุมสี่ นะครับผมสนามที่นี่สวยมากนะทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ นะครับ แบบ สวยอะเขียวด้วยแล้วก็ ถ้าไม่ติดร้อนนะ ที่นี่คือแจ่มมาก
เฮ้ย สวย
ผมจะให้เวลาคุณแค่หลุมแรกนะครับ มาดูสกอร์คุณหลุมสองกัน
โอเคครับ
ที่สนามสวยมากเลยนะ สนามสวยแบบสวยจริงว่ะ
มันเป็นภูเขาไง
เออ ก็ก็ถือว่าโอเคอะคุ้มค่าที่ที่ที่ยอมตื่นมาแล้วกันพูดงี้ดีกว่าสนามแม่งโอเคมาก เขียวด้วย เขียวดีด้วย ไปดูหลุมหน้ากันต่อครับ เอ้ยยังไม่จบหลุมแรกเลยห่าเราดูหลุมแรกก่อนนะ เอ้ย สวยว่ะ ทะลุนิดนึง แต่ถือว่าสวยวงดีด้วย แอคเลยว่ะ
ต้องแอคเลย
โถเอ้ย
โอเค ขึ้นกี่แล้ว สวยครับ โบกี้นะครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
ออกโบกี้ครับ
โบกี้นะครับผมผมออกเก้าครับโทษที สู้ผมไหมครับเนี่ยผมบวกห้านะครับเนี่ย
ผมยอมตาตีเยอะขนาดนี้
<laughs> เดี๋ยวเราหลุมเล่นต่อไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ฝนไล่หลังมานู่นเลย เชี่ยซ้ายจัดเพื่อน ซ้ายแบบซ้ายลึกเลยอะ สถานการณ์ผ่านไปตอนนี้หลุมที่สี่ครับ
ฮะเพิ่งสี่โลเองเหรอ
ใช่
ไหนไหนพี่ไอ้อยู่ร้านเดียว
ตกน้ำไปหนึ่งคนแล้วฮะ พาสามน้ำหน้านะครับโอ้โห หวังได้ป่ะครับ
หวังไว้ตกในรอบ
หวัง <laughs> อย่าเสียลูกก็พอ ผ่านไปสี่หลุมเรา ผมออกห้าออกห้าออกไม่ใช่ดิออกเก้าออกเก้าออกเจ็ดโอ้เละเทะมากครับวันนี้ ลุ้นเพื่อนดีกว่า จริงๆเละเทะทุกวันแหละกูพูดไปงั้นแหละว่ากูเละเทะวันนี้ โอ้โหนิดเดียวไปปะ สวยๆนะครับพี่นัท โฟนะครับ น้ำน้ำอีกมั้งนะเพื่อน อ๋อโอเคสวย เขาพัดดี้เราพัดกี้ครับผม <laughs> เราพัดกี้ครับ พัดดี้ครับพี่นาพัดดี้ครับ สวยๆครับพี่นัท
โอ้ยดีหาย
ดีหาย
โอ้ดับเพิ่ม
เบิ้ลครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่นัทวันนี้ <laughs> จบแล้วสิบแปดหลุมที่ รอแยล ราชบุรีกอล์ฟคลับ นะครับ
เมาดีครับ
เมาเฉยเลยหามาแข่งยังเมาเชิญครับพี่ครับ
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวเราแคดดี้รวมสกอร์นะครับผมน่าจะประมาณสักห้าสิบ <laughs> ผมห้าสิบพี่นัทก็ประมาณสักยี่ห้า <laughs> ออกยี่อะไรยี่ว่า เราแคดดี้รวมคะแนนนิดนึงครับแต่เรามาบอกกันว่าคะแนนเราเท่าไหร่ โอเคครับเลขที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอีกอีกหนึ่งร้อยสามสิบแล้ว พี่นัทเก้าสิบหกครับวันนี้ ก็คือหลังหลังๆก็คือเมาแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าไปไหนพี่นัทจะพาไปตีที่กาญจนบุรีเราไปเจอกันอีกทีครับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ